มีคำชี้แจงออกมาจากกรมท่าอากาศยานนะคะ เกี่ยวกับกรณีโอนย้าย สาม สนามบิน นั่นก็คืออุดรธานี บุรีรัมย์และกระบี่ เพื่อให้ทางทอทนั้นเป็นผู้ดูแล มีการระบุค่ะว่าไม่ได้เป็นการโอนทรัพย์สินรัฐให้ แล้วก็ไม่ได้เข้าข่ายการฮั้วประมูล เพราะว่าทอทนั้นต้องจ่ายค่าเช่าให้กับกรมธนารักษ์ด้วยค่ะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท เป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลและบริหารจัดการท่าอากาศยานอุดรธานี บุรีรัมย์และกระบี่ แทนกรมท่าอากาศยานตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ ทางกรมท่าอากาศยานได้ชี้แจงนะคะว่ามติดังกล่าวนั้นเป็นการมอบความรับผิดชอบในการบริหารจัดการ ไม่ได้โอนทรัพย์สินของรัฐให้กับทอท โดยในส่วนของทรัพย์สินที่เป็นที่ราชพัสดุนั้นทอทต้องไปดำเนินการทำสัญญาเช่าโดยตรงกับกรมธนารักษ์ และต้องจ่ายค่าตอบแทนจากการใช้ทรัพย์สินให้กับรัฐตามกฎหมาย ส่วนรายได้ของกรมท่าอากาศยานที่หายไปนั้นทางทอทก็จะสนับสนุนเงินให้ใช้จ่ายตามภารกิจในการพัฒนาท่าอากาศยานที่เหลือค่ะ โดยต้องเป็นการดำเนินการตามพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ และหลังจากนี้ทางทอทและกรมท่าอากาศยานก็จะมีการหารือร่วมกันนะคะ เรื่องการเข้าใช้พื้นที่ที่ตั้งของท่าอากาศยาน และการจัดการทรัพย์สินบุคลากร การดำเนินการที่จะขอใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะ และการดำเนินการเกี่ยวกับงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรแล้ว โดยจะดำเนินการตามกฎหมายและหลักธรรมาภิบาล นอกจากนี้ค่ะ กรมท่าอากาศยานยังมีภารกิจในการพัฒนาท่าอากาศยานในความรับผิดชอบ รวมถึงการศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดสร้างสนามบินแห่งใหม่ รองรับการเดินทางและการขนส่งทางอากาศของประเทศในอนาคตค่ะ